วันนี้มีคนส่ง เครื่องรางของขลังนะครับ มา ปล่อยให้เราเช่าบูชานะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาแกะกันนะครับว่าเป็นอะไรนะครับนี่ใครมีก็ ลองดูผมจะรับบางรุ่นเท่านั้นนะครับ อ่านี่ตอนนี้เจ้าของเขายังไม่ได้รับเงินนะส่งพระมาก่อนนะครับ นะ ทางเราก็ถ้าไม่สะดวกนะครับไม่ไม่ไม่ต้องส่งมานะแต่ถ้าเกิดจะส่งมามามาขายแล้วก็ตกลงราคากันแล้วเนี่ย ผมแนะนำว่าต้องส่งพระมาก่อนนะครับเมื่อเช็คสภาพเรียบร้อย ก็โอนเงินให้นะครับ อ่าจริงๆแล้วควรจะมีเลขบัญชีมาสักหน่อยนะฮะในกล่องนะอันนี้ไม่มีนะครับใครส่งมาขายก็ มีเลขบัญชีไว้ก็ดีนะครับพร้อมราคาที่ตกลงเช่าซื้อนะครับในเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวมาเช็คดูก่อนว่าพระแตกหักไหมนะครับ อ่า ก็ที่คุยกันไว้เป็น กุมารทองสมบัติ ขนาดเล็กนะครับ อืม เป็นรุ่นสองนะครับ อ่าสภาพน่ารักครับเดี๋ยวขอส่องนิดนึง อ่าไม่หักไม่ซ่อมนะครับอันนี้ก็ ยังไม่รู้เลยว่าเป็นก้นทองคำหรือว่าก้นอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะเราเราจะลองแกะดูนะครับ แกะยังไงวะอ๋อนี่นี่นี่ เดี๋ยวจะลองแกะดูนะครับว่า เป็นก้นอะไรเพราะว่ารุ่นนี้มันจะมีพวก รู้สึกจะมีก้นเงินก้นทองคำก้นทองเหลืองมั้ง นะครับอ่าเดี๋ยวลองแกะดู โอ้ยร่วง อ๋อ อันนี้เป็นก้นเงินนะครับ เป็นก้นเงินนะครับ โอ้โห โชคดีเลยนะครับ นี่ก้นเงินนะครับแท้นะครับแบบนี้รับเงินไปเลยนะครับ ก้นเงินครับโชคดีครับ โชคดีเลย เป็นเงินแท้นะครับปอกโค้ดสมบัติ เป็นรุ่นสองนะครับขนาดพกพาเนี่ยจะเล่นกันหากันอยู่ประมาณสามรุ่น นะที่ทันหลวงพ่อพูนนะครับ อันนี้เป็นรุ่นสองนะครับขอบคุณมากครับส่งมาได้ครับส่งมาได้นะแบบนี้ถ้าราคาตกลงกันได้ก็ รับเช่านะครับ